สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
นำให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ เรียกได้ว่าไปตามสภาพนะคะ ท่านใดที่มองหาไปใช้กันอยู่ค่ะ สามารถมาเลือกชมกันได้ เข้ามารับชมแล้วนะคะ คอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันหน่อยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถ Isuzu D-Max ค่ะ รถกระบะปี 06 เครื่อง 2.5 นะคะ ดีเซล common rail ค่ะ ขับดีประหยัด เล่มครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบปี 67 เครื่องเกียร์ดีคัชซีสวยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ รถน่าใช้ค่ะ แม้มีริ้วรอยบ้างนะคะ มีตำหนิกันบ้าง ไปตามสภาพเลยนะคะ ในราคา 180,000 บาทค่ะ ราคาเงินสดนะคะ เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ รถอยู่ในเขตของหนองจอกกรุงเทพมหานคร สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ติดต่อโดยตรงด้วยตนเอง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการนัดดูรถด้วยตนเองนะคะ แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ